สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเราอีกแล้ว มาเจอกับเราแบบนี้คนเดียวแบบนี้ ทุกคนก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้องมีอะไรสนุกสนุกมาเล่นกันอีกแล้ว ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เราจะมาแกล้งแฟน เย้ <laughs> ก็คือแกล้งคุณเซฟนั่นแหละทุกคน ก็คือวันนี้นะ เราก็ได้ไปสร้าง map มาใหม่ก็คือได้มาแล้วเราก็มาสำรวจนะ คือมันเป็น map ที่ดีมากเลยเพราะมันเข้าธีมกับเรา เพราะว่าวันนี้เราจะสร้างกับดักที่อยู่ในถ้ำนะทุกคนเราก็ได้เจอถ้ำพอดีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยนะคะ เริ่มกันดูคืออะไรอะ <laughs> เริ่มดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำกับดักประมาณไหน คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ากับดักนี้เป็นกับดักที่ง่ายมาก คือเป็นกับดักแบบง่ายเด็กๆเลยก็ว่าได้นะทุกคนบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้นะกับดักนี้ใช่แล้วเราไม่ได้คิดเองนะทุกคน <laughs> ใช่คือเราไม่ได้คิดเองนะเราไปดูคนอื่นมา ก็คือมันน่าสนใจอ่ะเราขออนุญาตเอามาทำตามนะคะ ประมาณนี้นะแล้วเราก็จะทำให้มันแบบดูแบบเนียนนะใช้ แร่มาปิดนะแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วค่ะเราก็จะหลอกให้คุณเซฟอะมาขุดแร่ให้เรานะจากนั้นนี่ค่ะนี่ค่ะมันก็จะระเบิดนะคะความบรรลัยก็จะเกิดขึ้นกับคุณเซฟนะ <laughs> จะตายหรือไม่ตายไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าไม่ใส่ชุดเกราะน่าจะตายนะ โอเคอันนี้เรามาเริ่มทำจริงๆเลยนะคะคือเมื่อกี้มันจะสูงเกินไปนะเพราะว่าถ้าสูงเกินไปมันจะระเบิดไม่โดนนะเพราะว่ามันลึกลงไปเนาะทุกคนเราก็เลยมาทำที่มันแบบสามารถที่จะขุดได้ง่ายๆนะนี่ก็คือตรงนี้เราจะใช้เป็นแร่ เราจะใช้เป็นแร่ถ่านหรือเป็นแร่ง่ายๆเลยนะคะเราก็จะหลอกคุณเซฟว่า เราอะ มีมอดใหม่มาให้เล่นนะก็คือมีมอดสัตว์ประหลาดในถ้ำเราจะให้ คุณเซฟมาลองเล่นแล้วก็จะหลอกคุณเซฟว่าเราจะยังไม่อัดคลิปนะเพราะว่าเราจะมาทดสอบลองเล่นกันดู2คนก่อนแล้วเราคอยอัดคลิปถ้ามันโอเคยังไงนะจากนั้นเราก็จะทำเป็นว่า เราอะลืมเอาท็อตมานะเราก็จะบอกว่าเนี่ยเธอไปขุดแร่ให้เขาหน่อยสิไปขุดท็อตไม่ใช่ขุดท็อตดิไปขุดถ่านตรงนั้นให้หน่อยสิเอามาทำท็อตเขาลืมเอามาน่ะอะไรแบบนี้แล้วเราก็จะเตรียมวางของ พวกของที่เราต้องใช้มีพวกนี่นะโต๊ะคราฟ ที่นอนกล่องอะไรไว้ใส่ของนะเป็นของแบบ หนุบหนิบอะเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากนะทุกคนแล้วก็มีพวกอาหารพวกชุดเกราะนะแต่ว่าเราจะยังไม่ให้คุณเซฟใส่ชุดเกราะนะ แล้วก็ประมาณนั้นแหละทุกคนอันนี้คือแผนของเรานะทุกคน น่าตื่นเต้นมากเลยนะแต่ว่า อันนี้นะเราจะต้องทำให้เนียนนะเพราะว่า กลัวคุณเซฟเขาจะรู้ทันนะเพราะว่าเราแกล้งเขามาหลายคลิปแล้วเขาชอบรู้ทันนะเราต้องเนียนๆเข้าไว้อันนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ เพิ่มเป็นเตาเผานะไว้เผาแร่อะไรอย่างนี้นะดูตรงนี้นะทุกคนตรงนี้คือกับดักของเรานะจากนั้นเราก็จะมาทำการวางตกแต่งให้มีแร่มีสีสันในการอยู่ในถ้ำนะทุกคนเพราะว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำกับคุณเซฟนะเป็นการหลอกล่อของคุณเซฟนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่หลอกล่อของคุณเซฟดิหลอกล่อของเราที่จะทำให้คุณเซฟนะประมาณนั้นแหละทุกคน ใช่แล้ว ตอนนี้รู้สึกพากจนเหนื่อยแล้วโอเค <laughs> ไปเราพูดไม่หยุดเลยทุกคน ไม่เป็นไรเนาะโอเคเราก็มาทำการตกแต่งกันเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้มันแบบดูดีดูมีสไตล์ดูมีสไตล์เหรอในการ <laughs> โอเคให้มันดูดีนั่นแหละทุกคนตามจริงอะ mod ไอ mod ผีซอมบี้อะไรในถ้ำนี้ที่เราพูดไปเมื่อกี้คือมันไม่มีจริงนะเราไม่ได้ลง เราก็แค่โกหก เป็นแผนโกหกคุณเซฟนั่นแหละทุกคนก็ระหว่างนี้นะทุกคนระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเราก็ได้มาทำการ แบบตกแต่งให้ดูดีเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ฟังเราบ่นไปนะ <laughs> ก็ทำการเอาท็อตอะไรมาใส่ให้ดูดีให้มันดูสวยงามนะแล้วก็วาง หินให้มันปิดไปตรงไหนโล่งๆนะตรงไหนไม่โอเคอะไรอย่างนี้โอเคก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนคะยังไม่จบนะคะเพราะว่าจะเกือบโป๊ะนะคะเพราะว่าเราอ่ะต้องทำข้างพื้นข้างล่างเนี่ยให้มันลึกลงไปหน่อยให้มันต่ำลงไปหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำให้มันต่ำลงไปเนี่ยมันจะไม่ระเบิดนะเวลาขุดแล้วมันตกลงมามันจะไม่ระเบิดนะทุกคน เราก็เลยทำการขุดแล้วเราก็นี่นะคะมาทดลองให้ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนเพราะว่าเมื่อกี้เราทำมันต่ำเกินไปเนาะเราก็เลยมาแก้ไขให้มันแบบมีความสูง ขึ้นไปหน่อยอันนี้ก็เป็นการแก้ไขนะทุกคนเกือบไปแล้วนะคะทุกคนเกือบโป๊ะแล้วเกือบไม่เป็นไปตามแผนแล้วนะ เฮ้ย <laughs> ตอนนี้ก็โอเคเราก็มาทำการวางใหม่ทำอะไรใหม่นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าตกลงไปคือมันก็จะระเบิดแบบนี้นะแต่ถ้ามันต่ำเกินไปตกลงไปมันก็จะไม่ระเบิดอะไรนะ <laughs> นั่นแหละทุกคนแต่อันนี้คือระยะประมาณนี้ก็คือโอเคแล้วนะทุกคนจากนั้นเมื่อกี้คือเราทดลองให้ดูเนาะแล้วก็จากนั้นเราก็ทำการ ปิดรูไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็เอารถไฟมาใส่ แบบเดิมเลย ทำให้เหมือนเดิมที่สุดนะทุกคนนี่ประมาณนี้ อัดรถไฟไปประมาณ3ราง เขาเรียก3รางไหมเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคนจากนั้นก็ทำการปิดไปเลยค่ะเพื่อความเนียนนะนี่แบบนี้เนียนมากคุณเซฟอาจจะไม่รู้ คือเขาต้องไม่รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่า มันเนียนนะทุกคนมันเหมือนเป็นแร่ธรรมดาธรรมดานี่แหละมันก็เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยข้างในนั้นอ่ะข้างในภายใต้แร่นั้นมันมีความตายแอบซ่อนอยู่นะคุณเซฟ <laughs> ใช่ โหดร้าย ดูโหดร้ายไปเลยนะทุกคน ตามจริงเราไม่โหดร้ายนะ คุณเซฟนั่นแหละโหดร้าย <laughs> ใส่ร้ายละตอนนี้ แต่ว่าคุณเซฟเขาไม่เคยแกล้งเราเลยนะ เพราะว่าเขาไม่กล้าแกล้งนะ เขาว่าเขาเป็นคนกลัวเรานะ เฮ้ย <laughs> เข้าข้างตัวเองหรือเปล่า แต่ก็จริงนะทุกคน เขาเป็นคนหนุบหนิบไม่พูดอะไรหรอก เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ <laughs> มีโลกส่วนตัวสูงนะ นั่นแหละ เป็นคนซึม <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็ทำการปิดบังความน่ากลัวก็คือการตกแต่งให้ดูดี ดูแบบ ไม่ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ มาขุดได้อะไรเงี้ย แล้วก็ ทุกคนห้ามลืมแผนนะ คือเราอะวางแผนไว้แล้วนะทุกคน ตามนั้นแหละทุกคน แผนที่เราได้ เตรียมกันไว้นะ นี่ อันนี้ก็ทำการอุดๆไปแล้วก็ฟังเราบ่นไปนะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ใจเย็นๆนะทุกคน เราต้องทำให้มันดูดีที่สุด เพื่อจะได้กับดักเราจะได้มีคุณภาพ แล้วก็ไม่โป๊ะด้วย ถึงมันจะเป็นกับดักง่ายๆ แต่มันก็ต้องมีคุณภาพใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> ถามเองตอบเองแหละตอนนี้ โอเค ทำการอุดๆปิดๆไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คือ เราก็จะพยายามทำให้แบบดูดีที่สุด ให้เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่สุด เดี๋ยวตรงนี้มันยังไม่เนียนนะทุกคน เราก็เลย ยังไม่รู้สึกว่าเราจะพอใจนะ เราก็เลยต้องทำใหม่ให้มันรู้สึกว่าโอเค เป๊ะละ ธรรมชาติที่สุดละอะไรอย่างนี้ นี่ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการ ปิดๆ แล้วก็หาท็อตมาวางนะ ตามจริงคือ มันแปลกๆอะตรงนี้อะ โอเค เราก็แบบ ให้มันแบบมีรูบ้าง รูแบบ ดูแบบธรรมชาตินั่นแหละ ธรรมชาติลงโทษ <laughs> อะไรเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ รอบๆนะ เราก็ได้ทำการขุดๆออกไป แล้วตอนนี้รู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อไปละ ก็น่าจะโอเคนะประมาณนี้ แล้วก็มีการมาขุดตรงนี้เพิ่มเติม มันก็ยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่อะทุกคน มันยังไม่เนียนพอ โอเค ประมาณนี้แหละ น่าจะ โอเคสุดละ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้คุณเซฟก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะคะ เรื่องราวก็จะเป็นไปตามคลิปเลยนะคะทุกคน เธออยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาอยู่จุดเกิดอ่ะเธออยู่ไหน อันนี้
เขาเดินมาหาเธออยู่
เขาอยู่กับพ่อค้าแล้วก็แกะสีดำ
อยู่ทางนี้
ดูนะ
ฮัลโหล ฝั่งนี้
เห็นแล้วไอ้กบหมกกบน้อย
<laughs> ดูวิ่งมาดิ ดูขาน้อง ดูขาดิ
ก็วิ่ง ก็ลองวิ่งดิ
<laughs>
ขาเธอก็เป็นแบบนั้นแหละ
ไม่ ดูขาเธอดิ
แล้วดูขาเธอดิ ทำไมเธอต้องใส่ขาสั้น เธอดิ
<laughs> ดูขาเธอดิ วู
ทางไหนอ่ะ
มันไส้นี่ตรงถ้ำตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวตก ถ้ำตรงนี้แหละ
อุ้ยทำไมสูงจัง
สูงไหม ถ้ำน่ากลัวอุ๊ย
เราจะตกตายไหมเนี่ย
เกือบตาย เนี่ยเดินลงมาเลยเธอเขาตกมาแล้วเมื่อกี้
เขาก็ตกมาแล้ว
เนี่ยนะเธออาหารอยู่ในกล่องนะ ของอยู่ในกล่อง
อาหารอยู่ในกล่องนี้หมดเลยใช่ไหม
ของอยู่ในกล่องหมดเลย เพราะอาหารอะไรอยู่ในกล่อง
เธอ เขาใส่ชุดก่อนเลยนะ
ยังไม่ต้องใส
เอาเหรอ่ แน่แล้วเธอจะตีเขาทำไม
เขา เธอเขาลืมเอาทอสมา
โอ๊ะ ไม่เตรียมอะไรล่ะ
ขี้เกียจปรับแล้ว เธอเอาไปขุดให้เขาเลยละกัน เพราะว่า ในนี้มีทอสอยู่
โอ้เราเอาใช้เขาด้วยนะ
<laughs> ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมย่อ
เขาขุดเหล็กก่อนนะ เขาขุดเหล็ก อยากขุดเห็นแล้วอยากขุดเลย
ตรงนี้จะเป็นลาวานะเธอระวังด้วยนี่
โอเคเดี๋ยวเขาขอขึ้นไปขุดก่อน
อันนี้ก็เป็นชุดเกราะ เป็นมอด สัตว์ประหลาดในถ้ำอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันโอเค
อ๋อ
ยังไงเดี๋ยวเราคอยอัดคลิปกัน
โอเค แล้วถ้า แล้วเขาจะได้บวกไหมวันเนี้ย
บวกแหละมั้งไม่รู้ มันโหดนะเธอ
โอ้ ไม่โหดเท่าไหร่หรอก เขาจะสู้กับ creeper
แต่ว่าถ้ำนี้ใหญ่มากเลยนะเธอ เธอดูตรงนี้ดิ แบบ
ใช่อยากให้ได้เป็นทำบ้าน
กว้างมาก อันนี้เขามาปักท็อตไว้บ้างบางส่วนละ แต่ว่ายังเหลือพื้นที่อีกเยอะ
เฮ้ย ลึกไหมทำเนี่ยเธอ
ไม่แน่ใจอ่ะ ยังไม่ได้ลงไปครบ
อ๋อคือลงแค่พื้นๆเหรอ
ดูมือดิ ยิกยิกเลยอ่ะ <laughs> วูเธอจะตีเขาทำไมเนี่ย
ตีไหม เธอน่ารักเกิน เธอน่ารักเกินไปแล้
<laughs>
君の虜。
วจะตีเขาทำไมเเขาไม่มีเชื้อเพลิงเผาเขาของคุณก่อน โอเคทำดีแล้ว
ถ่านเยอะมากเลยนะเธอ
ทำไมทำนี่มันดีแท้วะ
ดีดิ แร่เยอะ ดีกว่าตอนที่เราเล่นเอาชีวิตรอดอีก
เออ นะ นี่อะไรนี่ จะลงหมดเหรอ ฮะ ทำไร อะไรนี่
<laughs> เธอ
แค่ซ้อนแผนนี่
ทำไมเธอตายเลยล่ะ
กูก็ว่าอยู่
เธอตา
เธอ
เธอตายเลยเหรอ
เธอเลิกแกล้งเขาอีกแล้วใช่ไหม
เธอตายเลยเหรอ เขาไม่คิดว่าเธอจะตาย
ก็ตายดิเธอถามแปลกๆ คือชอบแกล้งเขาแบบนี้อะไรอะไรก็ระเบิด โอ้เธอ
<laughs> ชีวิตนี้ติดระเบิดไง
แล้วไหนล่ะในสัตว์ประหลาดเธอล่ะ
อยู่ในถ้ำไง
เธอทำเธอดิลงไปเลย
เธอต้องมาขุดฐานให้หมดก่อน
มูไม่ควรทานแล้วระเบิดลงใส่หัวเขาดังตุ้ม
เธอเอาที่ขุดไปขุดเร็วนี่ที่ขุด
ไปแกล้งเขาอะไรอีกล่ะ
ไม่ได้แกล้งให้ขุดเธอขุดให้หมด
คนได้หมดอะไร โอ้เธอซื้อคุณเองเลยงั้น
ทำเป็นรู้ทันแหม
รู้ทันอะไรโอ้ รู้ทันอะไร
นี่
จอยใส่หัวเต็มเลย เอามาดูดิ เอาที่คุณมา หัวนะเธอ
เอาไป
มายืนเธอมายืนตรงนี้เธอมายืนตรงนี้
เธอมันเป็นกับดักที่ง่ายที่สุดแล้วนะเนี่ย
โอ้มันเอามาง่ายเลยเขาโดน ดักหลอกเด็กอะ
<laughs> กับดักหลอกเด็กเลยนะเนี่ย
จะบอกว่าเขา
ง่ายมากเลย เธอขุดดิ
ทำไมมัน
ตรงนั้นไม่มีขุดได้
ไม่ได้เธอไปยืนใกล้ๆกันนี้เธอไปยืนตรงนี้
ไม่ <laughs> ไม่
เธอยืนดิ
เธอขุดให้เขาดู เขาจะยืนดู
ไปแล้วจ้า เกือบตาย
<laughs>
พูดเธอเล่นอะไรของเธอวะเนี่ยไปไหนอะ
บายบายก่อนบายบายกล้อง
โอ้นี่อัดคลิปด้วยนี่
<laughs> เธอแกล้งแบบนี้ก็ต้องอัดคลิปดิ <laughs> กับดักหลอกเด็กเลยนะเนี่ย ง่ายมาก
เธอแกล้งเขาแบบไม่อัดคลิป
<laughs>
บ๊ายบายเธอ
ไม่อยู่แล้วบ๊ายบาย
ได้บ๊ายบายใช่ไหมได้
บ๊ายบาย <laughs> เธอหันมาบ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เธอ
ขอแก้แค้นคืนเธอว่ะ
<laughs>